ตรงนี้จะเรียกว่าแป้นพิมพ์ กด กด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ computer มาดูกันนะคะว่า คนไทยเวลาใช้ computer จะพูดว่าอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ computer แบบโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปนะคะ ก็จะมีสายชาร์จ สายชาร์จ เอาไว้ชาร์จแบต มีเมาส์ เมาส์ แผ่นรองเมาส์ แผ่นรองเมาส์ เราก็เปิด เปิด ฟึบ เปิดขึ้น จะเจอกับหน้าจอ หน้าจอ ขอบจอ อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหลัง มีปุ่ม ปุ่ม เราสามารถกดปุ่มได้ กดปุ่ม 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 หรือว่าเลื่อน เลื่อน มีปุ่ม ขึ้น มีปุ่มขึ้น ลง ซ้าย ขวา แล้วก็มีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเปิดปิด กด เปิด ตรงนี้จะเรียกว่าแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์ เอาไว้พิมพ์ พิมพ์ กด กด โอเค เมาส์นะคะ เมาส์ก็สามารถเลื่อนได้ เลื่อน เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น เลื่อนลง กด กด คลิก คลิก คลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกขวา เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนลง เลื่อนซ้าย เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา เลื่อนขวา ยก วาง ยก วาง ยกเมาส์ วางเมาส์ นี่คือเมาส์แบบบลูทูธนะคะ ข้างหลังก็แกะได้นะคะ แกะ มีถ่านนะคะ ถ่าน แกะถ่าน ถ่านขนาด สอง เอ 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 ถ่านขนาด เอ เอ หรือเรียกว่า สอง เอ นะคะ ใส่ถ่าน ฝา ฝาปิด ปิด เลื่อน โอเค กลับด้าน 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 โอเค ยก วาง เปิด Microsoft Word กด กด เลื่อน เลื่อน กด Microsoft Word ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกคือคลิกสองครั้งนะคะ คลิกสองครั้ง หนึ่ง สอง คลิกสองครั้ง หรือ ดับเบิลคลิก โอเค พิมพ์ เปลี่ยนภาษา พิมพ์ Enter Enter พิมพ์ เว้นวรรค เว้นวรรค Enter Enter เว้นวรรค เว้นวรรค Enter Enter เปลี่ยนภาษา เปลี่ยนภาษา พิมพ์ Enter Enter เว้นวรรค เว้นวรรค ย่อ ขยาย ย่อ ขยาย ปิด ไม่บันทึก บันทึก ไม่บันทึก ยกเลิก คลิก ไม่บันทึก เลื่อนเมาส์ไปที่ ตรงนี้ คลิก ปิดเครื่อง ปิดเครื่อง ปิด วันนี้เราก็ได้รู้คำศัพท์เกี่ยวกับ computer โดยเฉพาะ computer โน้ตบุ๊กนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วอย่าลืมใช้ computer ด้วย พูดภาษาไทยเกี่ยวกับ computer ไปด้วยนะคะ เช่น คลิก คลิก กด กด พิมพ์ Enter เว้นวรรค จะได้จำได้นะคะ แล้วมาพบกับเรียมได้ใหม่ในช่อง Riam Thai ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ